ใครขวางทางมึงโดน ใคร ท้าชนมึงตาย ลูกเด็กเล็กแดงกำแหงกูเอาวอดวาย ใครทำกูอายมึงตายไม่เว้นอินพรหม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันมาตลอดทุกๆคลิปเลยนะคะขอบคุณไปถึง FC ยังต่างประเทศด้วยนะคะทั้งบ้านใกล้เรือนเคียงสปป.ลาวกัมพูชานะคะ ที่มาให้กำลังใจกันตลอดนะคะก่อนจะมาฟังการวิเคราะห์วิจารณ์นะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเราที่ขึ้นบนหน้าจอด้วยนะคะอย่างน้อยก็ช่วยติดตามเจเจมาแล้วและภูเหล็กไฟมาแล้วค่ะแล้วเรามาตามกันต่อเลยค่ะเรื่องราวแห่งบ้านกกอก ค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาในหัวข้อนะคะว่าแค่นี้ยังห่างไกลคำว่ากลางยิ่งนักค่ะท่านผู้ชมยังไม่เคยเห็นว่าคำว่ากลางจริงๆคืออะไรนะคะหลายคนยังนึกว่าการที่ลุงพลแสดงกริยาบางช่วงบางครั้งอาจจะหยอกเล่นล้อเล่นหรือบางครั้งอาจจะมีอาการที่ว่า นักข่าวบางคนเอาหลังไปกระแทกมือลุงพลอันนี้ต้องขอขอบคุณความคิดของFC ท่านหนึ่งนะคะคือถ้าจำไม่ผิดคือของ FC ของที่ชื่อช่องว่า จอมยุทธชอค่ะ จะมาคอมเมนต์แบบสนุกๆนะคะดิฉันไม่ได้ถือสาอะไรนะคะเพราะว่าเขาก็จะมาแขวะประมาณนี้เราก็ถือว่าเป็นคำแขวะที่น่ารักแล้วก็ขอยืมมาใช้ว่าในวันที่นักข่าวคนนั้นน่ะที่เป็นนักมวยค่ะอดีตนักมวยเอาหลังมากระแทกมือลุงพลแล้วก็ ถูกลุงพลถูกแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายนั่นก็ว่ากันไปนะคะเรื่องคดีแต่ลักษณะแบบนี้นะคะดิฉันจะบอกว่าห่างไกลคำว่ากลางนะคะ มากๆห่างยังไงคุณรู้ไหมคะลองพิจารณานะคะการที่ลุงพลจะแสดงกริยาอารมณ์ร้อนหรือโมโหหงุดหงิดกับใครบางคนนะคะนั่นเราจะเห็นว่า เป็นการเพียงแค่เป็นการตอบโต้บางคนเท่านั้นว่าคือเห็นหน้ามันแล้วหงุดหงิดประมาณนั้นก็เป็นบางคนบางคนไปเลือกเป็นคนคนไปอันนี้เราไม่เรียกว่ากลางนะคะ คนกลางที่จริงนะคะถ้าคุณนึกไม่ออกคุณนึกถึงลูกนักการเมืองที่นึกว่าตัวเองโคตรใหญ่เลยเดินไปถามชาวบ้านว่ารู้ไหมกูลูกใครประมาณนี้คือกลางไม่เว้นหน้าใครกลางหมดอันนี้เรียกว่ากลางจริงนะคะคือเขาไม่ได้สนใจว่าหน้าใครรู้จักไม่รู้จัก เขาจะกลางขับถนนหรือ บางประเภทบางกลุ่มนะคะบางกลุ่มที่รวมตัวกันเยอะๆแล้วก็คิดว่าพอรวมตัวกันเยอะๆแล้วจะทำอะไรก็ได้จะแสดงอะไรก็ได้จะขว้างจะปาจะโห่จะร้อง ตามถนนอย่างไรก็ได้ อันนี้เนี่ยที่เขาเรียกว่ากลางนะคะเพราะฉะนั้นการที่ลุงพลแสดงกริยาอาการบางครั้งกับบางคนหรือบางกลุ่มนั้น เขาเรียกแค่ว่าเป็นการตอบโต้นะคะท่านผู้ชมลองพินิจพิจารณาส่วนบางช่องที่ลุงพลอาจจะแจ้งส่งจดหมายรักไปหาได้ข่าวว่ามีผู้ติดตาม 350,000 ประมาณนั้นค่ะท่านผู้ชมที่มาพูด ถึงลุงพลเมื่อวานนี้ชัดเจนมากเอารูปมาแล้วก็เอาคลิปเหมือนที่ดิฉันเปิดที่หัวข้อเลยนะแต่เขาพูดว่าลุงพลหมิ่นประมาท ท่านผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองท่านผู้มียศถึงผบ.ตร.นะคะพูดขนาดนี้เลยซึ่งมันไม่ใช่ ลุงพลไม่ได้หมิ่นประมาทนะคะแค่ตบยุงไม่ว่าคุณจะพูดกันว่าพวกคุณนะคะไม่ใช่คุณคนเดียวพวกกลุ่มคนจะเอามาพูดกันว่าการนำทำแบบนี้ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม เราจะไปเปรียบเทียบกับคนที่เราเคารพนะคะ บูชามีรูปทุกบ้านนั้นเปรียบให้ฟังว่าบางคนที่เอารูปพระองค์ท่านเนี่ย ไปทำร้ายทำลายไปเหยียบย่ำนั้นน่ะอันเนี้ยที่เขาเรียกว่าไม่เหมาะสมเพราะว่าเป็นคนที่ พึงเคารพของคนทั่วไปนะคะแต่ส่วนที่ลุงพลไปตบยุงลายเนี่ย เรามองกันแค่เป็นประเด็นแค่ มุกขำๆของลุงพลเท่านั้นค่ะถ้าทางท่านผู้ชมจะคิดว่าดิฉัน เข้าข้างหรือว่า เห็นว่าดิฉันเป็น FC ข้างอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่นะคะท่านผู้ชมดิฉันไม่ต้องเป็น FC ข้างอะไรใครนะคะดิฉันพิจารณาและพูดตามความเห็นนะคะไม่ได้ไม่ได้อวยบางครั้งก็ไม่ได้เห็นด้วยทุกครั้งไปที่ลุงพลแสดงอาการแบบนั้นคือ ไม่เชิงเห็นด้วยแต่เพียงแต่ว่าคิดในใจว่าไม่น่าทำเลยเนอะนะเพราะว่าช่วงนี้เขาโจมตีเราอยู่แต่คิดแค่นี้เองเขาโจมตีเราอยู่เราน่าจะ ทำตัวสงบเสงี่ยมให้มันผ่านเรื่องร้ายๆไปก่อนแต่ก็นั่นแหละค่ะก็ไม่ใช่อะไรที่ร้ายแรงนะคะแต่คนที่เอาไปชง ว่าลุงพลไม่พอนะคะช่องเนี้ยช่อง 350,000 นะคะ เอามาพูดรัวกันหมดว่าลุงพลกลางกลางนะคะกลางอย่างเนี้ยห่างไกลมากคุณคะถ้าคุณไปเจอคนกลางจริงๆนะคะคุณจะรู้เลยว่าไอ้คนประเภทเนี้ยอยากจะถวาย10 นิ้วเท้าเลยค่ะคือมันกลางแล้วเราทำอะไรมันไม่ได้อะนะคะดิฉันเคยเจอคนประเภทนี้ระดับเขาเรียกว่าอะไรนะคะสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรตินะคะนึกว่าตัวเองกลางมากเดินผ่านมาหันมามองหน้าเนี่ยเขาคงสงสัยว่าดิฉันมองทำไมเพราะดิฉันไม่ยกมือไหว้ไม่ไหว้ค่ะจะไหว้ทำไมไม่ได้ขอข้าวคุณกินเนี่ยประมาณนี้แต่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าอย่ายุ่งกับป้ามันเลยคิดในใจเขาคงคิดอย่างนั้นว่าเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับป้ามันเลยเดี๋ยวเจอมนุษย์ป้าไม่คุ้มเขาก็เลยเดินผ่านไปอันนั้นเขาคิดถูกแล้วค่ะเพราะเขาไม่คุ้มที่จะแลกแน่นอนเพราะดิฉันไม่มีชื่อเสียงถ้าเกิดมีปัญหากับป้า ป้าก็จะดังนะคะท่านผู้ชมอย่างเงี้ยที่เขาเรียกว่ากลางนะคะเราก็เอามาฝากให้ผู้ชมหายคิดถึงนะคะแค่นี้ละค่ะหากชอบคลิปนี้นะคะช่วยกดไลค์และกดแชร์ไปด้วยนะคะจะเผื่อจะดังกับเขาบ้างแต่ป้าไม่กลางนะคะท่านผู้ชมรักนะแต่ไม่แสดงออกลากันด้วยเพลงของเชฟยันต่อเลยค่ะสวัสดีค่ะ
เพราะกูเรื่องชื่อเป็นกิ้งกือถือดี จึงมีแต่หมาเชยชม เที่ยวเอาหัวมุดโคลนตม โชว์ความโสมม เส้นผมกูจึงไม่มี